ถึงกลางไหมเนี่ย
ว่างยัง
เนทบอกว่า
คุยไอ้โทรเราไม่คุย
เนทบอกว่าเพิ่ง bye bye กันไม่ใช่เหรอชุดเมื่อกี้เนี่ย
เนยืนยืนกำลังถ่ายรูปน้องอยู่ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
บ่วงมารบ่วงมาร
เออนะ
อยากดูแล้ว
เพลงประจำลานจอดรถที่นี่เขาดีนะ
ฮะ
แถวห้างอื่นไม่เห็นมีเลย
สแตมบัตรสแตมบัตรจอดรถ
ขายยากก็ไบเขย่า
จะเด้งเด้งทำไมเนี่ย
แล้วเหรอ เนสแตมบัตรจอดรถแล้วเหรอ
ไม่
สแตมบัตรจอดรถแล้วใช่ไหม
แตมแล้วค่ะ
อยู่ให้นิ่งๆอีกตะ
ช่วย
ห่วย
แล้วเหม่งจะดิ้นทำไมอ่ะ
นิ่งเลยมันแปลกๆ
เด็ก เด็กมัน alert อะ
แต่เขาเป็นตัวตนของไบร์ทไงไบร์ทเป็นอย่างนี้ไง
ไปก็ถ่ายภาพเคลื่อนไหวดิ
ได้อยู่
เนี่ยเอาแบบน้องสองคนนี้ที่โพสท่า <laughs> เด็กสองคนนั้น
เฮ้ยตอนแรกก็กำลังอ่านอยู่นะ
โอ้ยยังไงอ่ะโอ้ยยังไงอ่ะ
เดินแบบด้วยอ่ะ
เอออย่างนั้นแหละ
อย่างเงี้ยโคตรฮาเลย
เขาน่ารักนะ
เหรอ
เขาแข่งกันสองคนเอออย่างนี้แหละ
โอ้มือแบบหายอ่ะ
หนักเนาะ
เชื่อไหมหนีบหนีบไม่ได้เลยอ่ะ
ลูกหนักมาก
เนี่ยนี่สุดแรงแล้ว
ทำไมครับเป็นไร เป็นไร
เมื่อยไงไอ้จับเนี่ย
ไปเก่งเหรอ
นิ่งสุดแรงแล้ว
ถ้างั้นใบก็จับช้อนกินข้าวไม่ได้แล้วมือขวา
มือนี่ยังดังกว่าอีกอ่ะดู โหหมดแรงแล้ว
เห็นใบกินข้าวไม่ได้
โดนโบลิ่งเยอะไปหรือเปล่า
เมื่อยเลย
จ๋า ลูกซนเหรอ
ใช่พี่ก็จะถ่ายรูป
เหรอ
โอ้คลิปไม่ต้อง
เนี่ยเนี่ยหมดแรง
นิ้วอ่อนแรงไง โยนโบมากเลยนะ
หมดแรง
อ๋อมันเป็นเกง มันเป็นเกงไง
เกรง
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 เกรงเกรง
เกรง
โอ้ยอยากเก่งกำไร
จ้า น้ำมูกไหลเลยเห็นไหมโยนโบลิ่งมากน้ำมูกไหลเลย
โยนกี่ลูกนะ ทำได้
นึกว่าปิดตัวจะปลิวไปด้วยแล้ว <laughs> ไปกัน
โอ้ยตอนแรกตอนเปิดพิธีเนทกลัวอีกล้างข้อมากเลยนะเนทเก่งมากเกรงมากอ่ะ
โอ้ยเก่ง เหลือสี่อันเอง
โอ้ยดีที่มันโดนอ่ะ
น่าโยนสไตล์มือไหม
โอ้โห ไม่มีทางเป็นไปได้
เทเลยอ่ะ
ที่ปกติต้องมีกติกาคู่สไตล์คู่สแปร์ถ้าเป็นแข่ง คือโยนได้หกก็นับเป็น strike โยนได้เจ็ดก็นับเป็น spare ก็คือ
เอาเหรอเนทก็ได้ spare เหรอ
สไตล์
สไตล์มันต้องทีเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่บางทีเวลาแข่งในมือสมัครเล่นน่ะเขาจะมีแบบกติกาคู่สไตล์ขี้
อ้าว อ๋อ
spare
เข้าใจแล้ว เฮ้ย
โอ้
ฮะ รองเท้าส้นสูงไง อ๋อพี่ว่าสูงขึ้น
เนทเอาท่าเมื่อกี้ค่ะ
ไหนคะ
ท่านี้เนี่ยมองหน้ากล้องพี่ไง
เสียงกล้องใครอ่ะ
ใช่อ่ะ
ชัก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 
ไอ้ปลาหนังนี่ไม่มีคนเลยเนาะ
มี
เจ๊งแน่เลยว่า
ดวง
ไม่เจ๊ง
เป็นรูปดวงไม่เจ๊งหรอก
ไม่ธรรมดาครับฝนตกคนจะไม่มา
เออไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
ตอนแรกๆที่มาเหมือนจะเหมือนจะล้างแล้วด้วยซ้ำ
อ้าว
แต่พอเอาไปมามีคนเดินเฉยเลย
เอามีดิลูก
ไม่รู้อ่ะรู้สึกมันไม่ค่อยมีอะไร
มันธรรมดาเลยลูกเอ้ย
อ้าวพี่แปมยังอยู่
พี่แปมรอให้หนูออกไปแล้วไง
ไม่ใช่ตอนที่เน็ต ไม่ได้ไม่ได้ล็อกรถหรอ ไม่เน็ต
ไม่เน็ตเน็ตเน็ตเปิดเอาของใส่แล้ว
เน็ตเปิดเน็ตเปิดเน็ตเปิด
พี่แปมเอาของเก็บก่อนเน็ตอีกแล้วแล้วกุญแจกับเน็ต
เมื่อกี้
ไม่ได้ล็อกรถเลยดิ
แล้วเน็ตไม่ได้ แล้วก็ถามว่าพี่แปมล็อกแล้วเน็ตก็ถามว่าพี่แปมเปิดได้ไงเปิดก่อนเน็ตได้ยังไง
มือหนูอาจจะโดนก็ได้
ไม่ไม่ได้โดนหนูเพิ่ง หนูยังก็ยังหนูยังถ่ายรูปอยู่ไง
จริงๆพี่ถือกุญแจไว้อย่างนี้มันเป็นไปได้เนท
อ่า
เฮ้ยอุ้ยรอซะ
บอกว่า
อะไร
คืออะไร
อุ้ย
โอ้ยพี่แป
อุ้ย
ม
อ่า ไม่มีอะไรแล้วโอ้ยคิดมากอะไรวะ
อะไร ไม่เขาไม่ได้ว่าอะไรเขาหมายถึงว่าเขาลงมาล็อกรถหรอ ไม่หนูถือหนูถือเตรียมจะออกแต่หนูถ่ายรูปก่อนแล้ว
ปลดล็อกได้ ลองดิลองใหม่ดิ
เน็ตเน็ตลองใหม่เน็ตลองใหม่
เออลองใหม่สิ
ลองล็อกดิ
เนี่ยเหรอ
อ่าล็อก
อ่ะ
แล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นไฟกระพริบหรอ
เห็น
ไม่เห็น
เปิดเน็ตอะเปิดแล้ว
เห็น เห็นเห็น
ไม่หนูเปิดไม่หนูเปิด
เห็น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 ไฟกระพริบ
เห็นเห็นเห็น ไปกับพริบเปิดแล้ว
ไม่ก็มันเปิด ไง
อ่ะอ่ะอะไรลูก
ตกลงอยากให้มันเป็นแบบว่า
อะไรลูก
เน็ต
ปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือ
จะเอายังไง
เน็ตอยากเป็นแบบไหนบอกมาเลยเดียวเอาแบบ
หรือวิทยาศาสตร์
ล็อกอยู่แล้วเปิดเองเปล่า
ลบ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 ช่างมันช่างมัน
ล็อกอยู่
มือคงไปโดนแหละสรุปเออ
มือก็ไม่โดนแหละลูก เอาแย่แล้วเอา
หรืออยากจะได้ปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ร้อนละ เอาลบปลดล็อกได้เองเอาตีเป็นหวยลูกเอาเจ้าแม่บอกมา
อีกนาน
นี่ไงมันจะเผลอไปโดนแหละ
จะหา ต้องหาเหตุผล
เออของหายเปล่าลืมล็อกอ่ะ
ชัวร์ชัวร์ เน็ตลืมเน็ตลืม
เน็ตดูของในรถเลย
แล้วแล้วแล้ว
ไม่ได้
แล
แล้ว
ล็อก้
ว
โอ้ยคิดมากยันบ้าน
ใครจะมาปาโต้
อย่าคิดมากไม่ต้องคิดมากอะไรไม่หายจบลูก
อะไรไม่หายหรอ
เออจบ
พวงมาลัยหาย
อาจารย์
กลับขับไม่ได้เลย
เหยียบแต่คันเร่งเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยเอียงตัว ไปไป โอเค
ไปละ
ไปแล้วนะคะ
เจอกันนะครับ
บ๊ายบายลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขับรถดีๆนะครับฝนตกนะขับรถดีๆ
ดีค่ะ ฝนตกค่อยๆขับนะ
อาจารย์สวัสดีจ้าลูก
ว่า
แล้วทำไมเราไหว้ลงไปอยู่
ครับ
มันต้องรับไหว้ทุกคนไม่รับไหว้ไม่ยอมไหว้
กลับสักทีเถอะ กลับมา
เอาใหม่ที่ท่าไหว้เมื่อกี้เนี้ย
สวัสดีครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ
กราบ
ไหว้ทีเดียวหมดไงเขาเรียก
ขับรถดีๆนะ ขับรถดีๆฝนตก
ผมจริงค่ะ
อ๋อแสนแปด
รอ
เออ
เปลี่ยนยาสระผมใหม่มัน
ค่ะ
เด้งยาวเร็วมาก
ค่ะ
ตื่นมาแล้วอุ้ยผมยาวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ยหล่อแล้วพวกคุณเอ้ย
ไปเถอะ
ขึ้นรถเถอะ หมั่นไส้
ข้างใน
กลับเถอะลูกกลับกลับเถอะกลับเถอะ เออกลับลูกกลับเออไปไปไป อ่ะสวยไหม
ชัวร์
หายใจ
นี่ยังไม่ยอมรับเหรอ ไม่เป็นคนอย่างนี้อ่ะ ไม่ยอมรับมาต่อผม
พรุ่งนี้ส่งเสบียงตอนเช้า นัดแนะกันเรียบร้อย
แล้วไงทำไมต้องใส่ส้นสูงตลอดเวลาด้วยล่ะ
เอาแล้ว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 
รู้เรื่องอะไร
คะ ก็ได้
ตรงนี้ปะตรงไหนอะตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมคะ
มาทางนี้ทางนี้
ไว้ออกก่อน
งาน
แจกเลยเหรอ
นึกว่าตรงนั้นมันหลบว่าจะหนีล้อรถแล้ว อันนี้ก็อันตรายนะ เตะรถ ใจให้เนสให้เนสอ๋อให้เนสออกก่อน
เออ
เชียว
เปิดไป
เหมือนมีลากอันนั้นน่ะ
ทางนี้ทางนี้
ล็อกรถด้วยเด้อ
แม่หลบก็เปล่า
แต่ลืมปิดกระจก
ไปอีกรอบเปล่าไม่ต้องหลบหรอก
ไปไม่หมดไปไม่หมด ไปอย่าแตก
เดี๋ยวมันถอยเองหลบ
วันก่อนอ่ะถอยหลังอ่ะ ถอยหลังจนชนต้นไม้
ไม่แต่ไม่ยาก